ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Dynasty ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและความคุ้มค่าวันนี้เราจะพามาชมรถยนต์แฮชแบ็กที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda City Hatchback รุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น Honda City Hatchback รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมกว่าเดิม กระจังหน้าทรงใหม่ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางกันชนหน้าหลังถูกออกแบบให้ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มบุคลิกความเป็นสปอร์ตแฮชแบ็กอย่างแท้จริง ขนาดตัวรถกระทัดรัดคล่องตัวเหมาะอย่างยิ่งกับการขับขี่ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น ภายในห้องโดยสาร Honda City Hatchback สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกพรีเมียมและกว้างขวางเกินตัว วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้มากขึ้น เบาะนั่งสบายและปรับได้หลากหลายเพื่อรองรับทุกการใช้งาน ไฮไลท์อยู่ที่หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแผงหน้าปัดดิจิทัล และช่องเก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ด้านสมรรถนะ Honda City Hatchback สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน ขับสนุกและตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลและต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดยิ่งขึ้นยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด e:HEV ที่ให้การขับขี่เงียบประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในด้านความปลอดภัย Honda City Hatchback สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda SENSING ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคันเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ท้ายที่สุดแล้ว Honda City Hatchback สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ต การใช้งานอเนกประสงค์สมรรถนะที่เร้าใจ และเทคโนโลยีที่ครบครันเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถที่ทั้งคล่องตัวและใช้งานได้รอบด้าน รวมถึงผู้ที่มองหารถคันแรกที่คุ้มค่าที่สุดในยุคนี้ นี่คือ Honda City Hatchback สองพันยี่สิบหก รถแฮชแบ็กที่พร้อมพาคุณไปทุกที่อย่างมั่นใจและมีสไตล์ ขอบคุณที่รับชม Car Dynasty อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะพามาอัปเดตให้คุณก่อนใคร